วันนี้นะครับหลังจากที่แยกหน่อผ่าหัวออกมานะครับ มีกระถางนี้นะครับนี่แล้วก็จะพามาย้ายลงกระถางใหม่เลยนะครับ แล้วก็วันนี้เอาปุ๋ยสูตรคนไม่มีเวลาดูแลนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับผม ที่จะบำรุงบอนสีนะครับ ให้งามแบบนี้นะครับ ผมใบใหญ่ ๆ แบบนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หลังจากที่แอดมินมีอาการป่วยมาสักพักนะครับ เหมือนจะมีความเสี่ยงมานะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ช่วงหลังๆมานี่นะครับ ผมก็นะครับก็สังเกตได้ว่าเออบอนสีเรานะครับ ไม่มีเวลาเข้ามาดูแลเลยนะครับ ผมนี่นะครับ หลายกอนะครับ ผมอย่างลูกชายก็เออแตกหลอดขึ้นมาก็สวยๆของเขาแหละครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะทิ้งใบนะครับ ผมแล้วก็วันนี้นะครับ คุณนายกุสุมาก็เออ เหมือนจะมีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเลี้ยงอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวค่อยแยกกระถางอีกทีนะครับ ส่วนสมาชิกใหม่นะครับหงสุวรรณนะครับ ผมเขาก็มีหน่อใหม่ แล้วก็มีหลอดขึ้นมาอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงอีกสักพักเหมือนกันนะครับ ก็ถึงจะย้ายกระถางเรามาอัปเดตกันนะครับจำได้ไหมที่ผ่าหัวนางไหมไปอะครับผมตอนนี้มีแค่เจ้าอันนี้นะครับ ผมที่รอดออกมานะครับ อีกที่เหลือนะครับยังไม่งอกนะครับ ผมก็ใช้ระยะเวลารวมแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบ วันนะครับ ผมนี่นะครับ ผมเราจะนำไปย้ายลงกระถางกันนะครับ ดินวันนี้นะครับ เคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับ การปรุงดินนะครับ หากใครยังไม่รู้นะครับ ก็จะแนะนำให้นะครับ ผมใช้ดินขุยไผ่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามด้วย ใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขามแห้งนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผมนี่อย่างละกำมือนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เราตำละเอียดไว้แล้วนะครับ นี่เรามาโรยแล้วเราก็คลุกดินให้เข้ากันแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ดินที่พร้อมไปปลูกและก็ย้ายกระถางให้กับบอนสีเรา แล้วก็ทำให้บอนสีเราเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ ผมบอกเลยแนะนำว่าเด็ดมากๆนะครับ ดินสูตรนี้ วิธีการนำลงดินผมก็จะลองก้นกระถางด้วยนะครับ กาบมะพร้าวแบบนี้นะครับ นี่ทำแบบผมได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ผมสูตรดินนี้นะครับ ผมก็ใช้มาสม่ำเสมอนะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับก็จะเอาออกจากถุงแบบนี้นะครับสองนิ้วคีบเหมือนเดิมนะครับ ผมรากเริ่มเดินดีแล้วนะครับ ผมต้นหลังจากผ่าออกมาจากต้นแม่พันธุ์นะครับ นี่เห็นไหมนางไหมกระถางนี้เราก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกแล้วนะครับผมอนาคตนะครับ ผมหากใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ ผมอาจจะมีการปล่อยนะครับ ผมก็ติดต่อไว้ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปติดต่อที่เพจ Indy Garden นะครับ ผม ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าเพจเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะแปะรูปไว้อีกทีนะครับหลังจากที่เราย้ายเสร็จนะครับผมก็จะเอาไม้ค้ำนะครับแบบนี้นะครับมาค้ำยันไว้นะครับเพื่อให้เขายืนต้นสวยๆนั่นเองนะครับยืนกอยืนพุ่มนะครับ นี่วันนี้เลยแถมท้ายให้นะครับปุ๋ยสูตรคนไม่มีเวลาดูบอนสีนะครับแต่ว่าใจรักนะครับแนะนำนะครับ หากไม่มีเวลาที่จะบำรุงแบบผมนะครับผมที่เคยทำคลิปไว้นะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่มูลไส้เดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแบบ ธรรมชาตินะครับออร์แกนิกนะครับผมวิธีการใช้นะครับก็ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ถึงจะใส่ได้นะครับ ใช้ยังไง กับบอนสีนะครับผมมีคำตอบให้ในคลิปนี้นะครับผมถุงละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยไปหาซื้อมาไว้ทุกยี่ห้อนะครับผมบางยี่ห้อก็อาจจะมีราคาสูงกว่านี้หน่อยนะครับ วิธีการใช้นะครับผมก็จะนำไปโรยที่โคนต้นอย่างนี้เลยนะครับนี่โคนต้นนะครับอย่างละหนึ่งช้อนก็พอนะครับผมอย่าลืมนะครับ สิบถึงสิบห้า วันนะครับโรยหนึ่งครั้งนะครับผมปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับมีประโยชน์ต่อบอนสีของเรามากๆทำให้พวกบอนสีที่ก้านเล็กๆก้านไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็จะเริ่มแตกหลอดใหม่มาพร้อมก้านที่แข็งแรงแล้วก็ดกนะครับผมก้านชูสูงขึ้นนะครับสูงลิ่วเลยดูอย่างกระถางนี้เขาทิ้งใบและชมพูอันดามันที่รับมานู้นเคยทำคลิปไว้นะครับ ผมก็จะเคลียร์ใบเก่าออกก่อนนะครับถึงจะเริ่มมาบำรุงให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเหมือนเขาจะแตกหลอดมากเนี่ยรู้สึกนะครับผมนะครับดึงออกแล้วก็เออเคลียร์ออกเลยแล้วกันเนาะไม้ค้ำแล้วก็โรยลงไปแบบนี้เลยนะครับนี่เพื่อนๆสามารถหามาทำตามได้เลยนะครับอันนี้นะครับคือหงสุวรรณที่เพิ่งย้ายกระถางไปนะครับเคยทำคลิปแล้วก็ชี้เป้าไว้แล้วนะครับผมก็จะบำรุงเขานะครับเพราะว่าจะใช้เป็นต้นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับผมส่วนนางไหมกระถางนี้หลังจากผ่าหัวไปนะครับก็ต้องหมั่นบำรุงเขานะครับพร้อมกับกระถางอื่นๆนะครับผมดูเลยนะครับการใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับก็มีประโยชน์ต่อบอนสีแล้วก็แนะนำนะครับระหว่าง สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะครับให้หมุนเวียนปุ๋ยตามที่ผมบอกก็ได้นะครับผมที่เคยทำไว้นะครับลองดูนะครับเห็นผลจากที่บำรุงมาสักพักหนึ่งนะครับตักไปตักมาอ้าวฝนจะตกซะงั้นอ่ะเออ ตายแล้วนะครับผมบอนสีเราจะโดนน้ำท่วมอีกไหมนะครับก็ต้องรอจับตาดูนะครับผมก่อนนะครับวันนี้นะครับ ใครอยากให้บอนสีสวยๆนะครับแบบนี้นะครับเริ่มศูนย์ศูนย์เริ่มจากศูนย์สิไม่ใช่เริ่มศูนย์ศูนย์นะครับแบบผมนะครับให้มีใบใหญ่แบบนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้สะสมบอนสีบ้านๆนะครับหากจะทำการเพาะพันธุ์ขายนะครับให้แนะนำสะสมบอนสีที่หายากเลยละกันนะครับบอนโบราณบอน บอนบ้านบอนโบราณบอนที่มีกระแสนะครับ เอามาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับผมก็นะครับสูตรนี้วิธีการใส่ปุ๋ยสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ได้นะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับ ราคาถุงละ สามสิบห้า บาทนะครับ ไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับผมก็สายชนก็จะทิ้งใบแน่ๆใบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย